สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะเมื่อวันจันทร์ครูพลอยสอนเรื่องอะไรไปคะ อ่าเมื่อวันจันทร์นะคะครูพลอยสอนในเรื่องมารยาทในการไหว้ผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆจำได้ไหมคะว่ามารยาทในการไหว้ผู้ใหญ่นั้นควรปฏิบัติอย่างไร อ่า ค่ะมารยาทในการไหว้ผู้ใหญ่นั้นนะคะ เด็กๆก็ควรพนมมือขึ้นนะคะ และจากนั้นใช้หัวแม่มือนะคะจรดไว้ตรงปลายจมูก แล้วนิ้วชี้นะคะ ก็จดระหว่างคิ้วนะคะทำแบบนี้นะคะ อ่าแบบนี้นะคะเก่งมากเลยค่ะ วันนี้นะคะครูพลอยก็จะมาสอนในเรื่องมารยาทในการกราบพระนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้นครูพลอยก็มีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ออกกำลังกายกันก่อนนะคะ ถ้างั้นแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
เด็กๆวันนี้นะคะครูพลอยก็จะมาสอนในเรื่องมารยาทในการกราบพระนะคะ ว่าแต่เด็กๆเคยไปทำบุญที่วัดกันไหมคะ อ่าเคยไปใช่ไหมคะ และเด็กๆเคยกราบพระกันไหมคะ เคยใช่ไหมคะอ่าแล้วเด็กๆกราบพระอย่างถูกวิธีไหมนะ อ่าบางคนก็อาจจะถูกต้องบางคนก็อาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมคะงั้นวันนี้ครูพลอยจะมาสอนวิธีการกรา พระอย่างถูกวิธีนะคะ งั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ เรามาดูภาพแรกกันเลยนะคะ ภาพนี้นะคะจะเป็นการกราบพระในแบบของผู้ชายนะคะ ท่านี้นะคะจะเรียกว่าท่าเทพบุตรนะคะ อ่า ท่าแรกนะคะคือการเตรียม เด็กๆเห็นไหมคะ เรานะคะต้องนั่งคุกเข่านั่งบนส้นเท้า เท้านะคะจะชิดกัน มือทั้งสองข้างนะคะจะวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสองข้างนะคะ ค่ะท่ากราบนะคะจะมีอยู่ทั้งหมดสามขั้นตอน ขั้นที่หนึ่งนะคะ เรียกว่าอัญชลี เด็กๆนะคะพนมมือขึ้นไว้ระหว่างอกนะคะ ค่ะ ขั้นที่สองนะคะคือวันทา ก็เด็กๆนะคะก็ควรพนมมือ แล้วก็ จรดศีรษะนะคะ นิ้วโป้งจรดปลายหัวคิ้ว ส่วนนิ้วชี้นะคะจะจรดหน้าผากค่ะ ขั้นที่สามนะคะ เขาเรียกว่าอภิวาท คือการก้มลงกราบ กราบแบบแบแบมือนะคะ ส่วนผู้ชายนะคะ ข้อศอกจะต่อเข่านะคะ แบบตามรูปเลยค่ะ ค่ะ ภาพนี้นะคะจะเป็นของผู้หญิงนะคะ ภาพนี้นะคะ การกราบพระแบบผู้หญิงก็จะเรียกว่าท่าเทพธิดา ท่าแรกนะคะก็คือการเตรียมค่ะ เรานะคะต้องนั่งคุกเข่าตัวตรง ปลายเท้านะคะจะราบกับพื้น นั่งบนส้นเท้านะคะ มือทั้งสองข้างก็วางคว่ำเหนือเข่าทั้งสองข้างเหมือนกันค่ะ ท่ากราบนะคะก็จะมีสามขั้นตอนเหมือนเดิมนะคะ ขั้นที่หนึ่ง เรียกว่าอัญชลี พนมมือไว้ระหว่างอกนะคะ วันทา ขั้นที่สองนะคะ วันทาพนมมือ จรดศีรษะ นิ้วโป้งนะคะจะจรดปลายหัวคิ้ว ส่วนนิ้วชี้นะคะจรดตรงหน้าผากค่ะ ท่าที่สามนะคะ ท่าสุดท้าย อภิวาทค่ะ ก้มลงกราบ กราบแบบแบมือนะคะ โดยผู้หญิงนะคะ ข้อศอกจะแนบกับเข่าเลยนะคะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะครูพลอยให้ดูรูปภาพกันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูพลอยก็จะมาสาธิตวิธีการกราบพระอย่างถูกวิธี แล้วให้เด็กๆเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าอย่างนั้นแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ เด็กๆการกราบพระนะคะ ควรกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะ เดี๋ยวครูพลอยจะมาสาธิตวิธีการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ให้ดูค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะคืออันนี้ครูพลอยจะสมมติเป็นเด็กผู้ชายนะคะ เด็กผู้ชายจะเรียกว่าท่าเทพบุตรนะคะ ให้เด็กๆนะคะ นั่งบนส้นเท้า นั่งคุกเข่าแบบนี้นะคะ อ่าให้เด็กๆทำตามครูพลอยเลยค่ะ นั่งคุกเข่าแล้วก็นั่งบนส้นเท้านี้ใช่ไหมคะ มือนะคะแนบอยู่ตรงเหนือเข่าแบบนี้นะคะ จากนั้น ท่าที่หนึ่งให้เด็กๆพนมมือค่ะ ท่านี้นะคะจะเรียกว่าอัญชลี จากนั้นนะคะให้เด็กๆก้มหัวลงกราบ ท่าที่สองนะคะจะเรียกว่าวันทา ให้เด็กๆนะคะนำหัวแม่มือนะคะจรดตรงระหว่างคิ้ว ส่วนนิ้วชี้นะคะอยู่ตรงหน้าผากค่ะทำตามครูพลอยเลยนะคะ ค่ะ ส่วนท่าที่สามนะคะจะเรียกว่าอภิวาทให้เด็กๆนะคะก้มลงกราบแบบแบมือนะคะ ค่ะเด็กๆตอนกราบนะคะ ผู้ชายนะคะข้อศอกนะคะจะต่อเข่าแบบนี้นะคะ อ่า ค่ะจากนั้นเด็กๆก้มกราบแล้วให้เด็กๆขึ้นมาแล้วก็มือ ไว้เหนือเข่าแบบนี้นะคะ ค่ะเรามาดูท่าที่สองกันเลยค่ะท่าที่สองนะคะเด็กๆจะเป็นท่าของผู้หญิงนะคะเดี๋ยวครูพลอยจะมาสาธิตของผู้หญิงให้ดูค่ะท่าผู้หญิงนะคะให้เรียกว่าท่าเทพธิดาให้เด็กๆนะคะทำท่านี้ค่ะปลายเท้านะคะจะราบกับพื้นส่วนนั่งทับส้นนะคะส่วนมือก็จะอยู่เหนือเข่าแบบนี้เหมือนเดิมนะคะจากนั้นให้เด็กๆตั้งท่าพนมมือขึ้นมาค่ะท่านี้ก็จะเรียกว่าอัญชลีใช่ไหมคะจากนั้นก็ให้เด็กๆนะคะนำหัวแม่มือนะคะจรดตรงระหว่างคิ้วแล้วก็นิ้วชี้นะคะอยู่ตรงหน้าผากค่ะแล้วก็ให้เด็กๆนะคะก้มลงไปค่ะ แบบนี้นะคะท่านี้จะเรียกว่าวันทาค่ะท่าที่สามนะคะก็คือเราจะกราบลงไปนะคะให้เด็กๆแบมือเช่นกันค่ะค่ะแล้วก็ถ้าเด็กๆกราบลงไปแล้วข้อศอกนะคะจะอยู่แนบกับเข่านะคะเดี๋ยวครูพลอยจะทำให้ดูหนึ่งรอบนะคะ ค่ะพอไหว้เสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็นำมือมาไว้ตรงเหนือเข่าแบบนี้เช่นกันนะคะค่ะให้เด็กๆนะคะลองฝึกทำตามครูพลอยนะคะค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องมารยาทในการกราบพระอย่างถูกวิธีแล้วนะคะ ค่ะเด็กๆนะคะสามารถนำกลับไปปฏิบัติใช้ได้นะคะสำหรับวันนี้ครูพลอยก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย